ปิ้งไก่ครับพี่น้องมัน
ชำแหละ
ไก่ตัวใหญ่เติบคนละเป้ง
หัวระเบิด
ไก่ตัว
ว้าว
อุ้ยพอดี
สีสวยสีสวย
ขาแข้งกำลังเหลืองหุยๆได้พี่น้อง
พริกไป นี่จ้ะ
ขอลองซีหนัง
เสียงดี
ปิ้งแฮมๆนี่มันเสียบไปได้พี่น้อง
เอาแม่ครับ
อืม แม่นหยังน้อบัดนี้ ทั้งซอยทั้งเบิ่งปานเด็กน้อยครับผม
สวัสดีค่ะ เดี๋ยว stop ก่อน stop ก่อน
ติดซีรีส์เรื่องหยังครับ
ฮะ ชื่อเรื่องเหรอ
เอา
The Penthouse
เดี๋ยวเพ้นเฮา <laughs> เบิ่งหนังเรื่องหยังยังบ่ได้รู้ติครับ
บ่รู้บ่ค่อยเบิ่งชื่อเรื่องอะเบิ่งแต่ว่าพระเอกหล่อบ่
<laughs> เพื่อน สาวกซีรีส์เกาหลีครับ แม
กำลังซอยตะไคร้จ้ะ
่นหยังล่ะครับไส้นี่นอนโกโดเกเดอยู่นี่ครับ สิเฮ็ดเมนูหยังล่ะครับไส้
นะ อ้อนั่นน่ะเรื่องใช่
ปะทุไก่คือตัวใหญ่เด้อครับ
นี่ไงวันนี้ราคามีราคาด้วย
บักเอฟเลยตัวนี้ครับ บะ
แต่ว่าเพิ่นจะลด20 บาท จากราคาที่เพิ่นเขียนไว้
สิเฮ็ดเมนูหยังครับผม
เด็กๆไปโรงเรียน จะเฮ็ดไก่ย่าง ไก่ย่างคำกั้งค่ะบ่แม่นไก่ย่างวิเชียร
<laughs> ไก่ย่างสูตรพ่อน้อยบ่ครับไส้
แม่นค่ะเพราะว่าพ่ออยู่หน้าบ้านเด้อตำไปเอิ้นพ่อแหน่เด้อ นี่ค่ะไก่ของเราเป็นไก่หนุ่มตัวใหญ่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าบ่หยาบค่ะ
นี่ครับพาชมบรรยากาศข้างบ้านพ่อน้อยครับผม พ่อน้อยเอาหินมาไว้นำด้านข้างบ้านครับ โอ้ไอดินก็เท่เลยวะ เฮ้ยนั่งรถไถไปกับพ่อครับผม ว้า อย่างเท่เลยครับ ไอดิน
สวัสดีครับพี่น้อง มาอันตอนง่าแกงคูนครับ มันตูมลงมันบังโพดสนุกก็เลยตอนให้มันป่งไหมครับ แต่งอยู่เลยครับปีละ3เทื่อครับมันป่งไว้ๆเด้ ท่านก็เลยขึ้นไปถึงสายไฟย่ามันอันตรายครับยังต้นลำไยครับบัดนี้ก็ละค่อยตอนไปมือละต้น2ต้นครับพี่น้อง ได้เอ็ดผลกินลูกมานี่
ใช่ว่าสิย่างไก่คำกั้งครับพ่อ
ห่วยคือว่าจะแซ่บไปบางหันมันหมดซุ้มพอเลยเสื้ออีบูด มันยังไต่มีค่อยได้เนี่ยเกือบอันนี้ผมว่าลูมเฮือนกัดพี่น้องเอ้ยหมดส้มหลาย หามีพ่อละเป็นห้างใหญ่ดอกมันยังไอ้เนี่ย
หมดแดงเต็มเลยครับ
ตอนนี้ก็กำลังเตรียมเตาไว้ค่ะ ถ่านแตกแตกค่ะ ต้องดูเอฟเฟกต์ดอกไม้ไฟ
ครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
รดน้ำ
หดดอกไม้ <laughs> ผู้หนึ่งปลูกผู้หนึ่งหดพี่น้องเอ้ย
<laughs> ต้นกุหลาบกะไส้กะตัดกิ่งออกเรียบร้อยแล้วครับผม
จักหน่อยก็โป่งใหม่ดอกอันนี้กำลังเริ่มแล้ว
นี่ครับ
ใช้น้ำใดเบิ่งมื้อนี้
ทดสอบทอสวัสดีครับ
แม่น หดอันบักพริกให้ตาสมจิตนำ
อืม
เลาเมื่อยโยกมาโลด
ครับ
เหี่ยว หาใส่ยางเลยเลา
<laughs> คุณครับยายสมจิตครัวสวนพริกอยู่พุ่นครับผม พริกก็งามงามมึงนะครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้องแฟนครับสุขสุขคนครับ เดี๋ยวกวดนี่ก่อนจะหน่อยก่อนนะครับ
ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ
มันแม่นยากอยู่บ่ทอยบ่แม่นหน้าหนาวพุ่นบ่
รักแล้วก็สิแม่นล่ะ <laughs> แม่มันผลัดใบแล้วแม่ต้องนะ มะม่วงพ่อมันออกดอกอีกเทื่อหนึ่ง แบบงงๆ
กวดข้าวพอมันออกกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้พ่อสวัสดีแล้วได้ลูกเออ
เอ้า <laughs> สวัสดีไส
ตอนอยู่หน้าบ้านเด้พอไปทำความสะอาด <laughs> เอาไร
พ่อมันบ่สวัสดีซ้ายไง <laughs>
เอาหลายรอบหลายเนาะพี่น้อง เที่ยวสวัสดีวัดมืดมืออยู่ไหมเด้เนาะ
อ่าพอสิชำแหละ
ละปิ้งไก่ครับพี่น้องมัน ไก่ตัวบักใหญ่เติบ พอดีเป็นเบ้าใหญ่โอ้
ไก่บ่าวเพิ่นว่า ระวังกระเด็นใส่ตานะ
จังหวะละ
มันสิหยาบบ่พ่อ
ก็มีหยาบเด้อลูกแต่ว่าเป็นไก่เบ้าแก่นิดนึงก็มีถึงกับว่าหยาบพอง่ายพอดีกำลังเนื้อเต็ม
อืม อืม อ๋อ โอเคค่ะ
เอาของ ครับ
อะไรก็ลูก
ไก่ตัวใหญ่ๆเดี๋ยว
โอ้ย พอพื้นไก่ปิ้งบ่พอมักอัน
ตัวเหลือง
พันไก่แจ้เหลืองๆขาดำๆขาเหลืองๆตีน้อยๆนะแผ่ปิ้งมัดโตสุด
ตัวน้อยๆมนๆบ่
อันนี้มันเป็นลักษณะคือยังมันเสียอาจจะไม่มีความหอมคือจัง
ยอดพี่น้อง อันนี้มันเป็นพันธุ์ไก่ใหญ่ไก่ลาบ
สิบ่ครับ
เป็นไก่ลาบตัวลูกฮะ
ไก่ลาบ
อะไรก็ลูก
แต่ว่าไก่ที่มันเป็นลักษณะแบบนี้มันอาจจะบ่มีความหอมส่ำไก่ที่พ่อว่า
มันไม่มันเท่า
แม่นไก่แค่ขนาดกลางสุดยอดปิ้งเนี่ยเนื้อหอมอันนี้เป็นไก่แกงไก่ลาบไก่ต้ม ไก่ใหญ่
บ๊ายบาย
ได้ทุกฝาคือหมูนี่แหละเห็นบ่
โอ้มันก็สินอกหลายโพด
ว่าเห็นบ่หมูตายบางยา มันเกี่ยวแก่กับอย่างนี้อาหารการกินของมัน
ใส่คือแต่งตัวเท่นะครับ การแต่งกายอ่ะหัน กินปึ๊บ นี่
มันร้อนค่ะ มันขาดำ กำลังจัดการเรื่องไฟค่ะ โคกๆลงมาโคก ถ่ายลงมาโคกซะ บ่ต้องเริ่มจากหน้าทรายก็ได้ เดี๋ยวทรายจะตำเครื่องหมักไก่เนาะจ้ะ มีตะไคร้ที่ทรายซอยแล้วก็มีกระเทียม เนาะ บ่ต้องถ่ายหน้าทรายเด้อ
เนาะก็เนาะซั่นล่ะ
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าตำมาถ่ายแต่เมียเจ้าของ
เสียความเมีย
ตัวนี้เขาล่นไม่ได้เด้อลูกตัวนี้เฮาบ้านอันเขาล่นซุมนี้แล้วจังค่อยเอาไปที่เก่าเด้อตัวนี้
โอ้
ยันถือปลายแหลมของไม้นี่
จ้ะๆ
เสียบไว้เฮอละใส่กับอันไข่หลังมันครับพี่น้อง
เกลือใส่นำจ้ะ ตำแบบละเอียดยิบเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าถ้า มันเป็นกากหลายมันจะไหม้เร็ว
ใช่ครับ ไก่ย่างที่เพิ่นย่างน่ะมันมีความเหลืองนี่มันเหลืองจากอิหยังครับ เพิ่นใส่ผง
ที่ผงขมิ้นค่ะ
อืม บ่ลองจักหน่อยบ่ครับ
บ่ค่ะ บ่มัก
<laughs>
เอ้า
มาแล้วจ้า แจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิม รสชาติอีสานบ้านเฮาใส่แมงดาตัวเป็นๆหอมๆซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้า add LINE เข้ามาได้เลยเด้อจ้า
ผงนัวครับผมกระจายจักหน่อยเออมันจั่งสิได้เข้าทั่วถึง ผงนัวผ่านไป ตามด้วยซอส ซีอิ๊วขาวครับผม
อันนี้เราใส่เกลือไปแล้วเนาะค่ะ อย่างอื่นเราก็จะใส่แบบ อย่างละเล็กละน้อย
แต่ว่าซีอิ๊วขาวมันก็เฮ็ดให้เหลืองได้ครับผม ซีอิ๊วขาว
ซอสหอยใส่บ่
อันนี้ก็บ่รู้จักแล้วครับ
นิดเดียวก็ได้เพื่อความฉ่ำ
ตามแม่ครัวนะครับ ปึ้ง ใส่ซีอิ๊วใส่ซอสหอยเข้าไปมันก็สิ ไหม้ดำยากเดะเนาะ
ใส่กับเมือ
อันใส่ซอสหอยหลายมันหยังเกาะครับทราย
มันสิดำ มันสิไหม้ง่าย
ก็นึกว่าแต่มันสิช่วยให้แบบว่า คือจั่งเราผัดกะเพราแหมครับทรายแบบว่าเราใส่แล้วมันจะบ่ค่อยไหม้ติดกระทะจั่งซี้นะ นี่ครับหมักให้เข้ากันก่อนครับผม
อันนี้หมักทีหลังค่ะ
โอ้ย
แซ่บเลยจ้ะ
อ้าวมีฮอดไข่หลังบ่ทราย เอ้ย บ่รอดจากทรายดอกนี่ครับ
อยากกินก็สิให้กิน
<laughs> แต่ก่อนน่ะ ผู้ใดสิได้กินตับนี่ต้องเป็นเด็กน้อยเดะทราย ต้องเป็นเด็กน้อยต้องเป็นเด็กน้อยกว่าหมู่อยู่ในบ้านครับผม
เดี๋ยวนี้ผู้เฒ่า
<laughs>
ตาเฒ่ายายเฒ่าต้องได้กินตับ
เพิ่นสิจ่งตับไว้ท่าป้อนเด็กน้อย
พอดีหมักไก่ เข้าน้ำเข้าเนื้อ
ไปแล้วพอลองจอไปหาเฮ็ดหน้าแล้วครับผม ขอบคุณครับ
ลูกน้ำดำหน้าแล้วพี่น้องโซนแรงเสย
โอ้ตอนนี้ทานเฮาก็ได้การแล้วครับ เลี่ยงสไลด์ไปแล้วครับ นี่ วางลงแล้วครับขาตัวหนึ่ง
เล็กยางพอกับคัดได้สับนี้ละลูก เอาห้อยไว้หึงเกิดสนิมจักหน่อยอย่าพี่น้องก็ยาดเนาะถือไฟแล้วมันก็ย่างไปเลยดอก
แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า แบบบานๆ
มา
พอดีเต็มเตา
ที่ดีครับ
ชิ้นใหญ่ๆเอาลงกลางๆแถวเสียวไฟแห้งๆลูกชิ้นน้อยๆครับเอาลงน้ำหวาน
เอาขอบไว้ก่อน เอาปีกไว้ขอบเอาขอบไว้ปีกมันซะ
ผมบอกกับแบลว่าถือพอดีครับ
เราก็เบิ่งไปตามตำแหน่งมองเลยละลงอะไรได้เราก็วางปึ๊บ
นี่สันคอ
คออยู่ทางนี้พอเอาหน้าเอิกมันมา
สันคอ
นี่
ก่อนลูกนี่ดี
หมดแล้วนี่เหลือแต่โครงไหม
นั้นแล้วโค้งมันนะมันเป็นตำแหน่งอยู่เราเบิ่งช่องว่างของมัน
ไตอ่ะ
นี่
ตับไต
อันนี้เขาช่องว่างพอดีเลยครับ
แม่นไตขานั้นแล้วเราเบิ่งว่าไฟยังเซิงเลยสองว่างมองเลยวางปั๊บลงไปเลย
อุ้ยพอก็เป็นตะไลลงเถอะ
เอาเลยเบิ่งกันนะพอเบิ่งเถอะมีลงแล้วนี่ดีตรงนี้มันมองว่าง
หวาดเสียวมากเลย
ปึ๊บ
ไม่เห็นบ่นะครับพ่อ
นั่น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 พ่อไปเลี้ยวไปเลี้ยวพ่อ
ลงอีดีบ่เดี๋ยวไม่
เออ
เสียเลยไม่เสียบเนาะ
นานบ่เชื่อลูก ไม่เสียบใส่เอามาเดี๋ยวเขาไปเอามา
หอมแล้วครับหอมแล้ว
ทีนี้เราก็จะเอาไว้ตรงนี้
เอาน้ำ หมักทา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  เรียบร้อยครับผมอ๋อถูก
หอมไหมคะ
ตัวใหญ่ๆก็ดีเนาะมันมีตอนในกินหลาย
เอาใส่กระยานบ่อิ่มหั่นแหละจะได้ซื้อตัวใหญ่
ใช่นี่มีความคิดครับผม
โอ้โห โอ้ยจังฉันเป็นคนบ่มีความเกิดค่ะ
เพราะเขาเสพปิ้งขายแล้วเนาะ ที่แท้น่ะมันต้องได้เสพพี่น้องหั่นนะบัดนี้ก็มีต้องยานไปสิเลย
มันหย่อยลงปองหูรูดลงเลย
งัดเอานี่ละพอดีเต็มเตาครับพี่น้อง นี่ แบบใจเย็นๆล่ะบัดนี้ให้มันสุกงามๆเหลือหุยๆจักหน่อยพุ่นล่ะครับ
ถ้าพอย่างได้ประมาณ
ปิ้งแบบบานๆ
80% ใช้จังสิตำแจ่ว
โอ้เอาเดี๋ยวพอเบิ่งเถอะ ปิดปั๊บ
ผู้ละหัวเด้อเรา
ผู้ละเป่งตัว
เออหัวละเปียง
ได้ตัว
ผู้ละตีนผู้ละขา
ตอนนี้ใช่
เอาบ่ทันได้พริกเลย
พริกแล้วมีแม่นบ่ลูก
นี่เด้
บ่
เอาตอนนี้ครับ
พ่อก็เบิ่งพริกตัว
ตอนนี้บ่
ปึ๊บ พริกมาลูกแม่นแล้ว เอ้ยนั่น
สิรีบกิน
มาพริกอีกคนเด้อพี่น้องอย่ามันไหม้เพราะว่าทางหนังมันลงไปมันจะไหม้ไวอยู่เด้
ซึบ โอ้
นั่นนะโอ้เป็นพอดีวะ
วาย
ตัวนี้มันคีบนี่ค่อยสู้ตัวนี้ไม่ได้เนาะคีบดีอันนี้มัน
เกือบไหม้ เอาสั่น
<laughs> ละเอาละเอาโลดลูก หมายถึงการคีบกันเนาะ
อุ๊ยอันนี้เกือ
อันนี้มันต้องไปคีบเพนเลยเนาะชิ้น
บสุกแล้วไง
ของใหญ่ๆ มันจุ่มน้ำปได้แฮวได้แฮวขับเกือบหมด
เจ้ามันหอนมือเด้อ
อันนี้มัน
ว้า
อุ้ยพอดี
วสีสวยสีสวย
โอ้ขาแข็งกำลังเหลืองหุยๆเลยได้พี่น้อง
มันพลิกไป
เอาเรียบร้อยบาท40 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะพี่น้องเนี่ย40-50ละ
ใช่ได้จ้ะ
ตำแจ่วครับตำแจ่ว
นี้จะเป็นแจ่วพริกดิบ กระเทียมใส่มะนาวค่ะใส่หอมแดงลงไปน้ำจักหน่อยเพื่อความนัวของแจ่ว
แหลกแล้วครับ
แหลกสลายกลายเป็นผง นี่ผงชูรสนี่ จัดลงไป
โอ้ยโอ้น้ำปลาบ่ครับนะ
สุกแล้ว
น้ำปลาเด้นี่ค่ะเป่าฮื้อพุ่นล่ะ อีแม่ซื้อมาไว้ถ้าห้วยข้าวเจ้ากิน มันแซ่บเลยตำหุงข้าวมาร้อนๆห่วยๆแล้วก็โอ้สิดน้ำปลา เปรี้ยวพอไหม เขียวๆอย่างนี้นี่เผ็ดมากเลยนะคะ
เพราะอันนี้ก็น่าจะสุกแล้วล่ะเนาะ
ในการเอาบ่ครับพ่อ
ถ้านั้นไม่ตูดนะสุกแน่นอนค่ะ
หมูยอ โอ้ยเบิ่งนะพี่น้อง สุกอย่างคัก เดี๋ยว โอ้อันนี้ไม่น้อยจังหน่อยเอาถือไว้ลูก
มาใส่ถือให้
ปุ่นนะโอ้คักๆเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
สวยสุกแบบสวยเลยอ่ะ
จับขาแฮนอย่างคักเนาะ อันนี้นิดหน่อยวะไว้นี่จังหน่อยนึงเนาะ
ใส่ก็ไม่น่าเลย
เอาห้องกลางๆก็ได้
ตับนะเอามาเลยพ่อตับแห้งแล้ว
โอ้ยสุดยอด นี่ก็สุกแล้ว นี่ก็สุกแล้ว นี่ก็สุกคือเดียวพี่น้องโอเค
ตอนโปรด
สีเลือกหอมๆ
เอาอีแม่เอาหมูยอมาตะหึง
หอย หมูยอ เจ๊เพิ่นเอามาฝากบ่ลูก
จ้ะ จะมาเลย ชุบละ
ขอบคุณหลายๆเด้อหมูยอก็ได้ที่เพิ่นฝากมาให้อยู่ให้กินโอ้เป็นแต่แซ่บแต่หอมหุยๆอย่างสองชิ้น
หมูยอใบตอง
รอแป๊บนึงอันนี้มีเดือน 2-3 นาที ในหญ้าก็มีได้ดำๆนะ
จะต้องไปเหมาแต่ว่าเห็น
เพราะว่าเขารถเกี่ยวมันมีในหญ้าติดมา มาเด้อครับพี่น้องบาทนี้
บาดนี้
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศกี่ครับก็ดีครับ
นั่นน่ะภายใน
ปิ้งไก่ครับมันนี่ปิ้งไก่ฮ้อนๆนี่ บ้า
ตับมันอยู่ไส
นี่จ้ะ
ขอลองซีหนังก่อนนะ
เอ้อคือเสียบดีว่ะ
ปิ้งแฮมๆนี่มันเสียบไปได้พี่น้อง เจียวมาลูกเจียวมาบาทนี่
เดี๋ยวจะฟ้าพอ
โอ้แบ่งให้ยายปังบ่
เจียวมาเจียวมา
แนวตักคือคักนะ
ยายปังเรามักเจียว
เอาพ่อ เอาแม่กัน
อืม คือยังแซ่บขนาด
แซ่บพี่น้องหอม
ฮ้อนฮ้อนบ่ครับ
บ่ปานใดแล้วค่ะตอนนี้
เย็นแน่แล้วล่ะ
อืม
อุ๊ยสิคำโปมโพดอะ
<chuckles>
โอ้ย
จุ
จุไก่พี่น้อง
อืม
มีลองอันนี้ครับพี่น้องเบิ่ง
อื้อหือ
ถ้ามันมักหลอกออกแล้ว
นี่คือไข่ลังนะคะ แม่นบ่พ่อไข่ลัง
แม่นลูกไข่หลัง
คันตัวผู้มันจั่งมีเด้อเนาะ
คันละว่าไตมันก็แม่นเพราะมันอยู่สันหลัง แต่ไตนี่เขาใส่แต่ในน้ำไตไก่มันมีต่างหากเด้
อืม
โอ้ ก็เอาหม้องจ่มเป็นแท้เนาะบัดนี้
ได้อยู่บ่เนาะบัดนี้
พ่อบ่ได้
พอเหลียวเบิ่งท่าบีแล้วมีคือ
<chuckles>
ปึ๊บ
อืม
หัวแล้วมีคือเดียวแล้วมัน
เอาลูกเอา
<chuckles> มียากว่าติครับ
เฮ็ดบ่ถึงหม้องนะ
เอ้า
คือโป่งแรง
โป่งขึ้นฮอดหัวลูก
<chuckles>
จับนี่ได้ลูกนี่กกลักมันกัดพุดรถบาดนี่
ขอบคุณค่ะ
ป้อยบัดทีนี้ป้อย
โอ้พอดีกับเขาติดมือได้การเลย
เออ
ได้มันทา เป็นอะไรสะดุ้งเลย
<laughs> ร้อน พอดึงออกนี่นะบางอย่างโอ้
ขันแห้วดีแต่เก่าข้อยำเมดเลยเด่น
อืม
อย่าเอ็ดอย่าเอ็ด
คู่มือเพิ่นจะห้องแห้ว
กินข้าวนำกันเด้อจ้า
เดี๋ยวนี้บ่ปานใดว่าติดีครับ
หัวคืองอกอะ
เท่าเลย ใจปางว่าโหคือเงาะเลยมันเท่าเด้เนาะ
ห้า ห้าสิบ 50เท่าใด
พี่น้อง
สวัสดีครับ
55
50กว่า
<laughs> กว่าหยังกว่าเก่า
แล้วบ่กล้าเว้าวะ
50กว่า52 53
แล้วบ่กล้าเว้าอยู่แล้วเราว่ากลัว
เอาพ่อสิ54บ่แม่นติ
54 55ลูก
55ว่าซั่น
สิงหานี่แหม
แม่น
เอ้า อืมพ่อกินให้เบิ่งหอมแซ่บเด้อ
แซ่บ
มันหอมบ่ตอง
อืม สองก้อนนั่นเราทันเอามาเฮ็ดกินอยู่ มื้อแลงสิปิ้งให้เขา
หมูยอนครพนมพี่น้อง เจ้านี่แซ่บว่ะ
มันแซ่บอยู่แล้วห่อใบตองแล้วพ่อบ่ค่อยกินนำ
ไม่ได้สุดท้ายมันมีรสชาตินี้ ดีเด้
ไอ้พริกไทยมันหลายแม่นบ่
พ่อก็กินทุกครั้งอยู่ที่โลมา
ก็พอว่ากินหลาย
อันที่ลูกเฮ็ดยำนั่นมันสามแผงร้อยเดะ
มันเลยบ่แซ่บ
อันนี้อาจจะแพงกว่าเนาะ
แม่นใบตองมันแพงเลยอะไรวะ35
แม่น
40จั่งซี้
สามแท่งร้อย
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อเจ๊ผู้เพิ่นส่งมาให้อยู่ให้กินคือแซ่บแท้วะ
เอ้า
หอม
ใบตองมันหลายมันหอมบ่ได้คันเพิ่นห่อใบตองหลาย
มันอยู่กับสูตรลูก
แม่น
เพราะว่ามันหลายหลายคนเลย
ๆแบบว่าเพิ่นคือบ่ห่อแค่นิดหนึ่งครับ
แล้วมันก็สิหอมใบตอง
เพิ่นคือห่อแบบให้มันเปลืองใบตอง
คันห่อน้อย
มันน้ำมันจะออกเลยจ้ะมันห่อให้มันแบบอันนี้เพราะว่าเพิ่นต้องขายโดนอะแล้วเพิ่นก็ต้องเอาไปนึ่ง
อ๋อ อ๋อ ซั้นบ่ครับ
คิดว่าแล้ววะ
เอาแต่มันบายดูแล้วเก็บมาใช่
ไม่เหนียวเนาะ ยันบังพี่น้องเนาะ นะยันตาไก่แตะสิเนี่ย
อืมเสียแล้วเหรอ
ลบได้ใหญ่ ลบดีๆเด้อ
อ๋อรถเพิ่นมาส่งคนงานจ้ะ
แม่นลูก พี่น้องเพิ่นมาจากทางยโสได้เพิ่นมาดำนา
เราอยู่อำเภอหยัง
เติงนกทาน
อำเภอเดียวกันกับแพรวพราวแสงทอง
โอ้แน่
น่ะแต่เจ้าของ
ว่า คันละมุมมดก็มีได้พี่น้องมัน กระดูกมันนำเด้
ฮะกลัวแต่หัว
อืม
เพิ่นจ้างมื้อละจักบาทครับพ่ออยู่นี่ครับ
อย่างแซ่บ
จักเริ่มถามไอ้อี
อืม
บ้านเฮา450
อืม
แม่อิงกับพี่นี่ก็จ้าง450
ประมาณนี้นะ
หัวแต่ได้ใส่ แกงไก่ให้บักฟัก
ฟังหรือหมักกะโตน
บ่น้อยกว่าบักฟัก
แซ่บหวานครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกหมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ
เสียพร้อมไก่
เช้านี้ปิ้งไก่ครับกับหมูยอสุดยอดเลยแจ่วมะนาวส้มๆนี่ป้าครับ ขอบคุณครับพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มาครับมากินน้ำกันเด้อ
50กว่าพี่น้อง